สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะ มาจริงจังเจปังเจแปน อยู่เบื้องหน้าอนุสาวรีย์ดาเตะมาซามุเนะ นี่อนุสาวรีย์ดาเตะมาซามุเนะขี่ม้านะครับ ซึ่งอยู่บน ลานปราสาทอาโอบะหรือปราสาทเซนได ที่เมืองเซนไดครับ บนนี้นะครับผมก็คืออยู่บน ยอดเนิน ภูเขาที่เขาเรียกว่าอาโอบะยามะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดภูเขานะคือมันก็เป็นภูเขาเตี้ยๆถ้าเทียบกับคุณลองดู บนยอดเนินนี้นะเราจะมองเห็นเมืองเซนได ทั่วบริเวณเลยเนี่ย คุณดู นี่ เป็นไงมุมนี้กว้างใหญ่ไพศาลป่ะ แล้วก็ตรงนู้นน่าจะประมาณปลายนิ้วผมตรงนี้นะตรงนั้นนะคือสถานีเซนได นะครับผมสถานีหลักของเมืองนี้ นะแล้วก็ข้างล่าง คุณเห็นสะพานข้างล่างตรงนี้แถวๆนั้นอ่ะคือ เป็นพวกแบบศูนย์ โกคุไซเซ็นเตอร์ของเขาแล้วก็มีสถานีรถไฟก็คือผมมาสถานีรถไฟตรงข้างล่างนะครับแล้วก็เดินขึ้นมา <laughs> เดินเหนื่อยอยู่นะคือเหมือนดูไม่ไกลมากนะแต่เดินเหนื่อยเลย คือตอนนี้มันหน้าร้อนด้วยครับแต่ว่าแล้ววันนี้คุณสังเกตดูว่าเมฆมันเยอะมันก็ไม่มีแดดแรงก็ยังพอไหวนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็น หน้าร้อนที่อบอ้าวอยู่ อ่ะพูดถึงวิวบนนี้เนี่ยครับอ่ะคุณจะเห็นว่าที่ผมเรียกว่ามันเป็นฐานปราสาทเพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้อ่ะพื้นเนี่ยคุณดูลักษณะพื้นดูลักษณะฐานเนี่ยมันคือฐานปราสาทจริงๆเว้ย ป้อมปราการจริงๆนะครับแต่ว่าตัวอาคารปราสาทไม่เหลือแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยคุณจะเห็นพื้นลานข้างหน้านั้นเดี๋ยวผมเดินไปใกล้ๆ คุณเห็นแบบมันเป็นลานเหมือนเป็นที่ ภาษาสิ่งก่อสร้างปัจจุบันก็คือแบบว่าฐานปักเสาเข็มอะแต่ว่าสมัยก่อนไม่ใช่แบบนั้นนะก็คือตัวปราสาทเนี่ย เมื่อก่อนนะตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามเซนโกคุเนี่ยมันก็มีปราสาทอยู่นะครับบริเวณนี้เลยเนี่ยอาจจะต้องจินตนาการเอาว่ามันมีตรงนี้ข้างหน้านี้เลยเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นไปปราสาทตรงนี้นะอยู่มีป้อมปราการตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหลือแล้วเพราะว่ามันพังหลายครั้งคือเมืองเซนไดเนี่ยเอาจริงๆคือมันเคยมีแผ่นดินไหวใหญ่แล้วก็สึนามิที่เราได้ข่าวกันบ่อยๆถูกไหม แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นครั้งใหญ่แค่ตรงนั้นนะครับ ในประวัติศาสตร์มันก็เคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วดังนั้นปราสาทแห่งนี้เนี่ยมันเลยพังและถูกสร้างใหม่ หลายครั้งมากแล้วก็แต่ว่าพอช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยปราสาทนี้มันก็ถูกทิ้งระเบิดนะ แล้วพังทลายไปแล้วเขาก็ไม่บูรณะใหม่ละ เขาก็เลยปล่อยเป็นฐานแบบนี้นะแล้วก็มีเป็น ที่ยังเหลือตั้งโชว์ไว้อยู่ก็คืออนุสาวรีย์ดาเตะมาซามุเนะตรงนั้น ดาเตะ มาซามุเนะเนี่ยก็คือใครใช่ไหมฮะ ถ้าใครเล่นเซนโกคุบาสระเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเขายกเป็นตัวเอกเลยนะแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซนโกคุสงครามเซนโกคุเนี่ย ดาเตะ มาซามุเนะไม่ใช่ตัวละครไม่ใช่บุคคลที่ โดดเด่นขนาดนั้นนะคือถ้าเทียบกับโนบุนากะหรือซานาดะยูคิมุระเนี่ยพวกนั้นโดดเด่นกว่าเยอะนะครับแต่ว่า ดาเตะ มาซามุเนะเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาหนึ่งเขาก็มีฉายาว่ามังกรตาเดียว เพราะว่าเขาเคยมีการป่วยครับอาการป่วยทำให้ตาบอดไปข้างหนึ่ง แล้วเขาเป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าเป็นผู้นำตระกูลรุ่นหนุ่มๆที่ มีความ เด็ดขาดแน่วแน่แล้วก็เปิดรับแนวคิดจากฝั่งตะวันตก ทั้งภาษาทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะทำให้แบบเป็นคนที่มีประวัติโดดเด่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเกมในสื่อต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างนำเสนอดาเตะ มาซามุเนะในฐานะแบบว่าคนหนุ่มไฟแรง แล้วก็ค่อนข้างนิสัยดุดัน หน่อยๆประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในช่วงเซนโกคุเนี่ยเขาก็มาจำนนต่อฮิเดโยชินะแล้วพอหลังจากสิ้นอำนาจของตระกูลโทโยโทมิฮิเดโยชิไปเนี่ยก็เขาก็เข้าพวกกับฝ่ายตะวันออกของโตกุกาวะนะฮะแล้วก็ยังคง มีฐานอำนาจอยู่ในเซนไดแห่งนี้อยู่นะ ตลอดในช่วงยุคนั้น แล้วก็บนพื้นที่เนี่ยมันก็จะนี่มันมี museum ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขออภัยที่ผมมาวันจันทร์คือผมมาสะดวกมาแค่วันจันทร์ ดังนั้นมันก็เลย museum มีพิพิธภัณฑ์ต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะปิดวันจันทร์นะครับ ก็มาได้แค่วันนี้นะแต่มาก็คือมาได้แค่วันที่เขาปิดพอดีแต่ก็ไม่เป็นไรนะเรามาดูสถานที่ทางประวัติศาสตร์ดีกว่าซึ่ง นอกจากบนนี้มันนอกจากฐานปราสาทแล้วมันก็มีอย่างอื่นอยู่อีกนิดหน่อยนะ จริงๆในระหว่างทางที่ขึ้นมาบนภูเขาเนี่ยคือผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะแต่เดี๋ยวไว้อาจจะเล่าในไลฟ์อีกทีนึง คือมันก็มีแบบพวกฐานกำแพงปราสาทหรือ พวกแบบซากปรักหักพังบางอย่างที่เขายังเก็บไว้อยู่เป็นพวกฐานที่ทำจากหินนะยังเก็บอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันจะมีอนุสาวรีย์ บุคคลสำคัญจุดหนึ่งอยู่ตรงนู้นอยู่ใน มุมป่าทางนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ ไม่แน่ใจว่าในที่คลิปที่ถ่ายเนี่ยคุณได้ยินเสียงจักจั่นเปล่านะคือมันเป็นสัญลักษณ์ของหน้าร้อนชัดเจนมากเสียงจักจั่นจะแบบว่า หลีดหลิ่งเลไลนะ คนที่ไม่ชอบก็อาจจะรำคาญแต่ผมฟังแล้วผมก็เคลิ้มดีอ๋ออนุสาวรีย์นี้เอานี้ก่อนก่อนที่ไปทางนู้นนะอนุสาวรีย์นี้เนี่ยเขาคือเป็นอนุสาวรีย์ที่ใช้รำลึก ถึงทหารที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกนะครับ ดังนั้นมันจะเป็นอนุสาวรีย์แบบสมัยใหม่หน่อยมีความสากลหน่อยคุณดู นะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะ มีรูปปั้น นกเหยี่ยวอินทรีอยู่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไอ้รูปปั้นเหยี่ยวเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่า มันพังทลายไปตอนสึนามิเซนไดแผ่นดินไหวใหญ่นะครับปี 2011 เขาก็เลยบูรณะใหม่มาตั้งข้างล่างแทน เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ย สวยนะเท่มากเมื่อกี้มีคนถ่ายรูป ยืนกลางปีกกันอะไรอย่างเงี้ย น่ารักดี นะแล้วก็อันนี้ตรงนั้นมีคนนั่งอยู่เยอะเดี๋ยวผมไม่เข้าไปดีกว่า ข้างหน้าเนี่ยคุณจะเห็น อนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่าโดอิบังซุยนะฮะคือบ้านเกิดของท่านอยู่ที่เซนไดเขาเป็นนักวิชาการนะครับที่มีอายุช่วงราวๆ100 กว่าปีที่แล้วนะเป็นนักวิชาการเป็นล่ามเป็นหนึ่งในผู้ที่นำพาความรู้ วิทยาการจากตะวันตกจากนอกญี่ปุ่นเนี่ย มายังแผ่นดินญี่ปุ่น นะฮะก็มีอนุสาวรีย์ของเขาอยู่นะตรงนี้เห็นไหม นะโดอิบังซุยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นเส้นแบบกึ่งๆเส้นไฮกิ้ง ในป่าบนภูเขาอะไรเงี้ยแล้วก็บนนี้มันก็ ธรรมชาติต้นไม้มันก็ดูสวยงามดีนะ ส่วนทางนู้นเป็น museum และลานจอดรถซึ่งวันนี้ museum มันปิดผมไม่เดินไปแล้วกัน นะ ก็พาดูรอบๆนี้แบบง่ายๆกันนะครับสำหรับวันนี้ เมืองเซนไดก็เป็นเมืองชนบทที่เรียบๆดีนะและจริงๆก็คือมันมีที่เที่ยวอีกหลายจุดที่ผมไม่มีโอกาสไปในรอบนี้อาจจะต้องหาโอกาสมารอบหน้า ทะเลต่างๆเนี้ย มัตสึชิมะอะไรเงี้ยแบบโห น่าสนใจมากแต่ว่าไม่มีโอกาสนะ มาช่วงนี้มันไม่ได้วันหยุดยาวเนี้ยก็เลยมาได้แค่นี้ เนี่ย นี่คือรูปปั้นดาเตะ มาซามุเนะสุดเท่ เท่จริงๆนะอลังการมาก แล้วก็ หมวกของเขาอ่ะหมวกที่เป็นรูป หมวกทรงนั้นแล้วก็มีพระจันทร์เนี่ยคือโดดเด่นมากนะฮะ แล้วก็ในรูปปั้นหลายๆอันเนี่ยบางคนอาจ จะคุ้น image ของดาเตะ มาซามุเนะที่มีผ้าปิดตาข้างหนึ่งแต่ว่าจริงๆอ่ะคนตาบอดสมัยก่อนเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มีผ้าปิดตานะ ดังนั้นรูปปั้นดาเตะ มาซามุเนะเนี่ยหลายครั้งคือเขาจะปั้นให้ลูกตาข้างหนึ่งเหมือนแบบแตกต่างจากอีกข้างหนึ่งอ่ะเพื่อให้เห็นว่า ดวงตาข้างหนึ่งมีปัญหาประมาณนั้น นะ แต่ว่าในสื่อบันเทิงเขาก็จะแบบว่าปิดตาข้างหนึ่งให้เห็นเอกลักษณ์มันก็จะแบบดูแล้วเท่แบบปิดตาข้างหนึ่งประมาณนั้น เนี่ย ตรงนู้นเป็นห้องน้ำแล้วก็ทางลงอยู่ทางนู้นเดี๋ยวผมพาเดินลงแล้วไปจบคลิปตรงที่เป็นโตริอิตรงทางขึ้นแล้วกันนะครับ โอเคไปเดินไป เดี๋ยวนอกจากคลิปนี้ตอนที่ออนเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวในช่วงไลฟ์สักสัปดาห์หนึ่งน่าจะมีการพูดคุยถึง ประวัติศาสตร์ความเป็นมา ที่ detail เยอะกว่านี้หน่อยนะรวมถึงประวัติความเป็นมาของดาเตะมาซามุเนะด้วยเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังนะครับ ต้องบอกว่าหลายท่านที่เคยดูคอนเทนต์ เราในช่วงก่อนหน้านี้เมื่อ ถ้าเรียงตามลำดับนะก่อนหน้านี้คือผมไปเซกิงาฮาระมาแล้วก็นำเสนอช่วงสงครามเซนโกคุเนี่ยค่อนข้างแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่เนาะแล้วก็มีหลายท่านเหมือนกันที่แบบโอ้ยชอบคอนเทนต์แนวนี้อีกแต่ก็ต้องขอโทษด้วยที่มันไม่ได้มาบ่อยๆนะเพราะว่าคือถ้าเรื่องเซนโกคุโดยรวมเนี่ยถ้าแบบเปิดเน็ตเปิดหนังสือมาอ่านเนี่ยมันแบบ เล่าไปหมดแล้วนะแล้วก็จะเล่าอีกมันก็เล่าอีกเหมือนเดิมๆอะไรเงี้ยผมก็เลย เล่าอีกทีตอนที่มันแบบผมได้ไปตามรอยของจริงดีกว่านะ นี่คุณดู ผมมาตรงนี้ให้ดูให้ชัดๆเลย เนี่ยมันก็จะมีตัวอาคาร ปราสาท ที่แบบว่าเขาตั้งอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนนะให้ดูให้เห็นเลย เห็นไหม เนี่ย เมื่อก่อนมีตรงนี้แต่ว่ามันก็ รื้อถอนไปหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะ แล้วก็ตรงนู้นเป็นตู้กดน้ำแล้วก็อาคารด้านนู้นเป็นมิวเซียมซึ่งวันนี้ไม่เปิด นะ เนี่ยแล้วโหดูตรงนี้นะบรรยากาศมันจะแบบ มีความแบบป่าๆมัน ก็ได้ความร่มเย็นแม้ว่าอากาศจะอบอ้าวหน้าร้อนหน่อยนะแต่ก็พอใช้ได้ นะ แต่เดี๋ยวตรงทางขึ้นจะเป็นโตริเดี๋ยวไปจบคลิปตรงนั้นแล้วกันนะ นี่ คุณเห็นป่ะโตริอิสีขาว ตรงนี้ นี่คือจุดที่อยู่แบบเดินขึ้นเขามาสักระยะหนึ่งก็จะมีโตริอิตรงนี้ นะครับเห็นไหม นี่ ซึ่งแบบบรรยากาศมันดีมากอะตอนขึ้นมานะ เนี่ยคุณดูแล้วกันจุดที่ผมยืนถ่ายอยู่เมื่อกี้มันจะเป็นฐานกำแพงปราสาทแบบชัดเจนเลยคุณเห็นป่ะ มันเนี่ยแหละ ซากปราสาทนี่ของจริงเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็จริงๆมีป้ายหนึ่งที่ผมไม่ได้อธิบายไว้เดี๋ยวผมไปเช็คในเว็บแล้วมาดูให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันก็คือ จริงคุณสามารถดูบรรยากาศปราสาทเนี้ยแบบผ่าน VR ได้นะ ก็คือเหมือนพอดูผ่าน VR ปุ๊บเนี่ยจุดที่คุณเดินอยู่เขาก็จะขึ้นโมเดลมาให้เลยเป็น 3D ว่าเมื่อก่อนนะ400 ปีที่แล้วเป็นยังไง ดีมากดีมากนะครับ โอเคนะวันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆประมาณนี้กับทริปเซนไดนะผมก็มาปิดทริปที่ปราสาท อาโอบะหรือปราสาทเซนไดณเมืองเซนไดนี้นะครับผม โอเคสวัสดีครับทุกท่านขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน Good night บ๊ายบาย เย้